วิ่งเข้าทางยาวไปแล้ว เจ็บเจ็บหนักเลยอะ ไปไหนไปไหน
ตายตาย
อ๋อสวย อ๋อเพื่อนมันคานอยู่เมื่อกี้
กูจะทำสปาเก็ตตี้ต้มข่าไก่กิน
สปาเกตตี้ต้มข่าไก่
แบบไป เมนูฟิวชั่น
<laughs>
เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะ
ต้มข่าไก่อะปัญหา
แต่น้ำเป็นต้มข่าไก่แล้วเส้นเป็นสปาเกตตี้
มันได้อยู่ใช่ไหมมันไปด้วยกันได้ปะ
ได้
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเจอโรงเรียนผมสปาเกตตี้แกงเขียวหวาน
<laughs> สปาเกตตี้เก่ง
อร่อยจริง มีเจ็ดแม่งสุดจริง
พี่รอหมวกสี่ลงนี้นะ
เกาะหนาก็ burn จนแตกอะพี่บอล
<laughs>
ยิงแบบไม่สนโลกอะปรด
อันนั้นท้องเสีย <laughs> เสียงเหมือนท้องเสีย
เออ ปรด
<laughs> ตดชิ้นเลย
ทาโก้เบลเอฟเฟก
ทาโก้เบล
หกคนว่ะเฮ้ย
ถ้าเจอหมวกห้าคือพี่ต้องรีบเปลี่ยนเลยอะ
โอ้โห
โอ้โห <laughs> ไอสัตว์เอ้ยแล้วหมวกสี่ด้วย ไม่เป็นไรพี่แม่นหัวไงลูกพี่เจาะสุด
เอ๊ะมันเหลืองทุกที่เลยวะ
เอาหนึ่งเลยถ้าเหลืองก็หนึ่งวะ เสียงเท้าแฟง ข้างหน้า พี่นำเอง ปึ๊บ ระวังออฟฟิศไว้แค่นั้นอะออฟฟิศแม่งชอบมาดัก
ลองออฟฟิศ เออ
อ๋อมันมีบอทแถวนี้ บอทตาย
มีบอทในออฟฟิศด้วย เอ๊ะ ไฟตาย
ออฟฟิศแฟงออฟฟิศหรือเปล่า
บอทหรือเปล่า
ไม่รู้น่าจะเสียงมันแวบๆ ไม่นะ เฮ้ยเสียงมันเดินแปลกๆว่ะแฟง
โอ้บอทเต็มเลย
อ๋อบอท
กองเลย โอ้ยปิงปิงเฮ้ย
บอทซิกแซกว่ะ อ้าว บอทมันซิกแซกอะ <laughs> ไม่โผล่
<laughs> กวนตีน
ก็มันนอนวะบอทหมวกสี่ ตาย อ๋อนี่
ไม่มีบอท
มันไปทางนี้ละ ยิงแล้วละกัน
เช็คสี่ก่อน
เสียงเท้า
ตาย
โอ้โห ไฟเหรอ
เออ
กาลอย
ว่าไงน้อง โบก
กะซูลูซูมู
ซีหมอ
สองห่อ
ซีหล่อ
ซีเหรอ
เซียเมีย <laughs> ไปเรื่อย
โอ้คุณไปนู่นไวมาก
อ๋อผมสายซิ่งอะเนาะ
สกอย
เอ้ย สบายแล้วเอาไหมล่ะ เฮ้ย
ตูดใช้ได้
อะไร เข้ามาปุ๊บอะไรสก้อยอะไร
เขาว่าผมว่าเป็นสกอยอะ
ตะก้อยตะโก้เออ ตายซะ
Escape from Taco
<laughs>
Taco Bell
Escape from ตะก้อ
<laughs>
ไปได้เอากุญแจมาไหมโอ้โหอะไรของอะไรมัน drop อะไรมาเลยนะ
เอามาเอามา แต่ไม่เปิดให้หรอกนะ
เอ๊ะอะไรม่วงๆอ๋อลูกบี
อ๋อกุญแจผมหมดแล้ว
เอาละเดี๋ยวรอบหน้าพี่เอามา
อุ้ยโอ้ยศพกระเด็นตกใจหมดเลย
สุกกระเด็น ไอ้เหี้ยในห้องน้ำ
ไอ้ตัวในห้องน้ำมันโดนผมประจำเลยอะ
เฮ้ยโดนประจำคือโดนอะไร
โดน สูตรเตี่ยเซียเมีย วิ
อุ้ย หมดยังวะ
รอของลีจ้า นั่งรอแล้ว
ตาโก้เบล ทำไมมันเงียบจังวะ ไม่เงียบแล้วเสียงบอทเกิด
แม่งชิงเชิงไม่ชิง
ตัวละนัดพอ
เชียงช่องจีนัว
โอ้บอทโอ้ลูก SKS เจาะเกาะเหี้ยเกาะยุบวาบเลย
<laughs>
มึงเจาะดีไปนะ
อย่างเวอร์อะ
เก็บเกาะ3ติดตัวไว้หน่อยเว้ยเจอบอทเจาะเกาะขนาดนี้เข้าไปก็เจ็บอยู่นะ
นี่คุณถึงกับไปใช้เกาะสามแล้วเหรอ
<laughs> คนเราต้องอยู่รอด
<laughs>
เออ มาช่วยหน่อยเดี๋ยวมีคนอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
หน้ารถบรรทุก
เอาแป๊บขึ้นที่สูงอ่ะ เมื่อกี้แม่งโผล่อะ
ผมโดนแฟด โดนแฟดละ
สวย
อ้าวแก๊สดีกว่าไอสัตว์ไม่ใช่แฟดโอ้พี่โดนเองพี่โดนเอง เชี่ยเชี่ยเชี่ย ปาผิดลูก
ตดโดนตด
ปาผิดลูก สัตว์เอ้ย
โดนตด AKM ว่ะ
ของเป็นไง
งั้นอ่ะมันเกาะสามหัวสาม
ลูก PRS แก๊สขาวะ
สโมคใครไม่รู้
ของบอทอะไร
ปาแก๊สแม่ง
เฮ้ยมันแฟง มันเลือดพี่ไม่ไหวอะ ตายมันตายพอดีไอ้แดงใช่ป่ะไอ้แดงใช่ป่ะ
เออแดง
เชี่ย เออไปดูของมันดีกว่าเผื่อมี โอ้โหเกาะสามไม่ต่างเลย
ไม่ต่างกับบอทเลย
<laughs> ไม่ต่างกับของที่พี่ใช้
โอ้ อ้าวโอ้โห เฮ้ย
แก้ว
แบบดีสุดเลยนะน่า
<laughs>
เฮ้ย
เต็มปะเต็มปะ เยอะจังวะ
อ๋อแล้วบอท3,000ตัว
<laughs> โอ้โหเสียงปืนสั้นป่ะน่ะ โอ้โหโอ้ โอ้ <laughs> อะไรขนาดนั้น
เอลตันชื่อมึงเท่จัง
เราจะ เราจะเอาหรือเราจะไป
เอาดิไป
<laughs>
บอท
ไอคนน่าจะอยู่ด้านไหน
เอ้ยมันมีคนไปข้างบนพี่บอลออฟฟิศชั้นสาม โอ้เรียบร้อยโดน burn ขาก่อน
มันเหรอ
เออ
โอเคโอเค
ผมยิงลอดช่องขา
เฮ้ยคน
เรียบร้อยโอ้ย
ตาย
สวย
ตรงจุดเกิดหนึ่ง พี่วิ่งไปดูนี่นะไอแดง มันน่าจะกลับมาเก็บของหรือเปล่าวะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยใครเข้าใครลอดรูมาเปล่าวะ
ผมดูให้ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเสียงเท้า
ดูอยู่ดูอยู่ดูรูอยู่ บอทเปล่า
สงสัยมันไม่วิ่งต่อแล้วน่าจะบอท ตาย เฮ้ยระเบิด ไอ้เหี้ย เฮ้ยแฟงมันปามาเบิ้ล
เฮ้ย
เฮ้ยมีอีกตัวพี่โดน
เห็นแล้วอยู่หลังฉัน
ตายปะ
วิ่งเข้าทางยาวไปแล้ว เจ็บเจ็บหนักเลยอะ ไปไหนไปไหน
ตาย
อ๋อสวย อ๋อเพื่อนมันคานอยู่เมื่อกี้
ใช่ใช่ โอ้ 4L อ่ะมันกลับมาวะ
แฮ่ทำอะไรมึง เฮ้ยตัวเปล่าเฮ้ย มึงเอาอะไร
รูดเลยน้องรูดเลย
ตายยัง
อย่าง
หนีเหรอ
พี่เอามาซ่อนอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวรอยิงไอตัว return ก่อน
แฟงมันจะ ตายตายตาย
สวย แล้วเดี๋ยวมันมีคน return ให้ห้องคาน ทำรายการสองคนทำรายการ
แตก ปืนกระเด้งเลยลูกซองตัวหนึ่ง
ทำรายการฮัลโหล ไปไปไปกลับเมนูมาลูก
กลับเมนู
เออ
<laughs> ให้กลับเมนูอ่ะ
เออกลับเมนูเลย เป็นไรอะ SR 15ผมไม่เอาลูกมาโคตรเยอะเลย น่าจะร้อนอยู่ไอตัว return อะ โดนดัก
โอเคพี่ออกแล้ว
เฮ้ยยิงไม่ทัน ออกแล้ว